Du Rhône.
พี่น้องเอ้ยยายบลได้เห็ดมาสามอย่าง
Et donc pour faire une place horizontale, ils ont creusé cette
อัน นี้เห็ดเหลือง
ici dans le rocher.
อัน นี้เห็ด
Donc le rocher, on est directement sous le rocher, pas à quelques centimètres sous nos pieds, donc à mi-hauteur de cette fenêtre se trouvait la place
ดำ ขาส้ม อันนี้เห็ด ขอน สนพี่น้อง
du fort, enfin, l'endroit où les gens marchaient.
นี่เห็ดขอนสน เก็บมาตั้งแต่บ่าย
With the slope of the hill,
จนว่าค่ำ
there was no naturally flat land
ณตอนนี้
so they first had to construct two 90-meter-long underground galleries,
ทุ่มครึ่ง ทุ่มครึ่งพี่น้องเห็ดยายบลจนว่าสิบานมันสิตัดขาไว้ก่อนทำความสะอาดก่อนพี่น้อง
the one 54 meters long. These two galleries, forming a
เบิ่งดูเบิ่งดู อาบน้ำอาบใน สระผมสระผม
are 4 meters high and 8.5 meters wide.
ออกมากินข้าวกินน้ำเรียบร้อยซะเด้ยายบลก็เลยสิมาตัดพุ่นพ่อใหญ่ก็ นอนไอของอยู่พุ่นเบิ่ง
They're known as cryptoporticos, the foundations of the fort.
ทีวี นั่นแหละพี่น้อง พี่น้องเอ้ยยายบลนะพี่ต้มบัวบัวอยู่พุ่นหม้อหนึ่งใกล้สิแล้วแล้ว กะละมังหนึ่งกะละมังหนึ่งในหม้อหนึ่ง อันนี้พี่น้อง เบิ่งยายบลสิถ่ายให้เบิ่งโอ้ยจะมันงามหลาย เอ๊ะกล้องยายบลไปยังคือถ่ายวิดีโอบ่ได้หน่อย พี่น้องเบิ่งขาเห็ด คักอีหลีว่ะ เดี๋ยวเบิ่งพี่น้อง สวยไหมคะ สวยบ่สวยบ่แต่ดอกตุ่มๆดอกงามๆอุ้ยดอกงามอีหลีเด้พี่น้อง ตุ่มๆสวยๆทั้งนั้นเลยยายบลต้ม 20 นาทีพอนะเอาพอแล้วล่ะตักออกก่อนรอบแรกรอบแรก ตักออกก่อนเด้อ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มพอดีเหรอพี่น้อง แหมได้หม้อหนึ่งเนี่ยหมอกกอกพี่น้องเอ้ย จัดยายบลต้มใส่เกลือพี่น้อง อันนี้น้ำสองด้วยนี่ น้ำสอง วันนี้เอาแช่ไว้นี่ละแช่ให้มันเข้าน้ำเกลืออยู่นี่ละน้ำสองต้มน้ำละ20หรืออู้ครึ่งชั่วโมงพุ่นละพี่น้องบ่ว่าแต่20ดอกกำลังงามล่ะดอกใดมันบานเนี่ยบนก็บ่เอาเด้พี่น้องเอาบานตุมๆนี่ล่ะเออมันก็โอเคอยู่อ่ะ โอ้ยเฮ็ดจั่งใดสิกินเบิดนี่เฮ็ดจั่งใดสิกินเบิดมันเอาเมือบ่ได้เด้นี่พี่น้องยายบลเอาเมือบ้านบ่ได้เด้นี่จะกินอยู่นี่ล่ะ เฮ็ดกินอยู่นี่ล่ะกินให้มันเบิดซ้ำในเมื่อบ้าน เออ ก็ไปเก็บอีกแล้วเด้ ผมสิลองซิมมันกันนะ แซ่บตัวละพี่น้อง เก็บมอยๆ ยังมื้ออื่นจังสิ ล้างน้ำ ให้มันตักออกจาก อันนี้ให้มันเย็นแล้วก็ ปั้นน้ำออกดีๆแล้วก็ใส่กระปุกใส่หยังไว้ ไปยายบลขึ้นไปนอนกันเด้อพี่น้อง เดึกแล้ว พ่อใหญ่ขึ้นไปแล้ว เอาโทรศัพท์ก่อน เอาโทรศัพท์เอายาก่อน ขาดบ่ได้เด้นี่ ปิดไฟตัวนี้ก่อน ไฟห้องน้ำเด้ ขึ้นบ้านก่อนบัดนี้ไปนอนก่อนพ่อใหญ่นอนแล้ว พี่น้องป้องปายจ๋า อ๋อว่าแม่นอนจั่งใด๋มาเบิ่งทีวีอยู่ตัวเนี่ย ฮัลโหล <laughs> โอ้ยว่าแม่นอนจั่งใด๋จัง ขึ้นมายังมาเบิ่งทีวีอีกอยู่ โอ้พ่อใหญ่จอยเอ้ย